วันนี้จะพามาแกะดูภายในนะครับของลำโพง หนึ่งในตำนานที่เสียงดีของ MAGNET นะครับ MAGNET 631 นะครับ เป็นดอกขนาด 6 นิ้วนะครับ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเสียงกลางเสียงแหลม เสียงดีมากๆเลยนะครับ รูปทรงของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ คู่นี้ตอนออกใหม่ๆ 40,000 กว่าๆนะครับ เมื่อสมัย 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ นี่ฮะด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ 30 วัตต์ถึง 200 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ LS 631 นะครับ ด้านหลังก็จะมีท่ออยู่ 2 ท่อ เดี๋ยวเราไปถอดดูข้างในกันนะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะเห็นดอกลำโพงนะครับ ตัวนี้เป็นดอกเบสนะครับ นี่ฮะดูตัวไว้นะครับ ไว้นี่ใหญ่มากเลยนะครับ ไว้เป็นอลูมิเนียมนะ ตัวที่ใช้ลวดพันเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ เห็นไหมฮะแล้วก็ ตรงกลางก็จะมีรูระบายเบสออกมาด้วยเห็นไหมครับนี่ครับเห็นไหม ดอกใหญ่มากเลยนะครับ แม่เหล็กนะครับ ของ โมเรลนะครับ นี่โมเรลของเดนมาร์กนะครับ ตัวนี้นะครับวูฟเฟอร์นะครับ อลังการงานสร้างก็คือตัว network เห็นชุด network ไหมครับขดลวดเขานี่โอ้โหเบ้อเร่อเลยนะครับ ใหญ่มากนะครับขดลวดใหญ่มโหฬารเลยนะครับ นี่ฮะของ MAGNET นะครับ ไม่น่าเชื่อเขาทำออกมานี่ เหมือนลำโพง ทางเดนมาร์กทางเยอรมันนะดอก ของเขานี่ไม่ธรรมดาแล้วก็ตัว เสียงแหลมนะครับ เสียง นี่ของมาเร็วทั้งหมดเลยนะครับนี่เสียงกลางนะครับ แล้วเขาก็จะเป็นห้อง ต่างหากแบบนี้เลยนะครับนี่ สุดยอดมากๆเลยนะครับ เอามาให้ดูนะครับว่าภายในเป็นแบบนี้เลยนะครับ